สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้เราเปิดคลิปมาด้วย ไซโบโบเลยนะครับ นี่แหละครับ คลองนี้ครับปลาเหมือนปลามันจะลอยเต็มเลยครับน็อกน้ำหรือแปลเป็นอะไรนี่แหละครับ แต่เสียอย่างเดียวว่ามันเข้าไม่ได้นะครับ เข้าในคลองไม่ได้นะครับคลอง คลองนี้นะครับ นี่ครับ นิ่มใหญ่ เราเล่นไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตัวแรกครับ ปลาลอยเยอะมากเลยครับ เพียบเลยนะครับปลาครับ ลอยเต็มครับ ลุ้นต่อครับว่าเราจะมีผลงานขนาดไหน ตามชมครับ มาอีกสองแต้มแล้วครับ มาอีกสองแต้มแล้วครับวันนี้ นี่ครับ ปลานอกน้ำนะครับปลาไม่กลัวคนเลยนะครับ นี่ ใสสวยๆเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับเต็มผืนน้ำเลยครับ นี่ อ่า เลี้ยงเดียวครับข้างในเข้าไม่ได้ครับ เป็นบ่อเขานะครับนี่ครับข้างหลังนี้ครับ มันเข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเข้าได้คงจะดีนะครับ ปลาเพียบเลยนะครับ โอ้ยเสียดายมากเลยครับ คลองนี้คลองนี้ปลานอกน้ำแต่เข้าไม่ได้ ลุ้นต่อครับ อ่ะครับ นี่ครับ คลองเล็กปลาไม่เล็กนะครับนี่ครับ คลองเล็กปลาไม่เล็กเรายิงไม่ถูกเยอะเลยนะครับปลาครับปลาขึ้นเพียบเลยนะครับ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับยิงไม่ค่อยโดนครับ นี่ครับ เอายิงโดนนะได้สี่ห้าตัวแล้วครับ พอได้กินนะครับไซส์ใหญ่ๆบิ๊กๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับคลองข้างหลังนี่ครับมันเข้าไม่ได้เสียดายครับ แต่ถ้าเดินได้ทั้ง คลองนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ลุ้นต่อครับ นี่ครับ ปลากำลังน็อกน้ำนะครับ ใสสวยๆเลยนะครับเรายิงไม่โดนเยอะอยู่นะครับ นี่ครับมาอีกตัวแล้วครับสวยๆเลยนะครับ จัดไปจัดไปหมานอีกแล้ววันนี้ วันนี้เราหมานอีกแล้วนะครับ หมานหมานมันหมานครับ ลุ้นต่อเรื่อยๆนะครับ เอาครับไอ้บิ๊กมาอีกแล้วนะครับ ใส่หนังสติ๊กนะครับหนังสติ๊กหนังสติ๊กนะครับวันนี้ครับ ไอ้โบโบเลยนะครับ คางสีชมพูเลยนะครับแต่ละตัวนะครับ ถ้าเรายิงโดนหมดนี่คงเต็มถุงแล้วนะครับ เราไม่ได้เอากล่องมานะครับเราถุงมาครับวันนี้ นี่นะครับ โบโบเลยนะครับ จัดไปเรื่อยๆนะครับเรารอมันล่องมานะครับมันค่อยๆลอยมาเรื่อยๆเราเห็นพอ ขาวๆเราก็ใส่เลยนะครับ หลุนต่อครับ มาอีกตัวแล้วครับนี่ครับหางแดงสีชมพูเลยนะครับนี้ นี้ เราหมานครับวันนี้หมานหมาน หมานมากเลยนะครับหนังสติ๊กนะครับผลงานหนังสติ๊กตอนเช้าครับนี่ครับ นี่นะครับคลองเล็กๆครับ คลองเล็กแต่ปลาไม่เล็กครับ ปลาใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับคลองนี้ปลาขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นใหญ่ เสียอย่างเดียวเราเข้าไม่ได้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับ เรายิงแค่อยู่บนสะพานนะครับตรงถนนนะครับ สองฝั่งครับเดินข้ามไปข้ามมาก็ยิงเลาะไปเลาะมาอย่างนี้แหละครับ ตามชมครับ นะครับวันนี้ เราก็ย้ายคลองมาอีกคลองหนึ่งแล้วนะครับ คลองนี้ปลาก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปลาขึ้นเหมือนกันนะครับวันนี้ สวยๆเลยนะครับ ปลา พอได้ยิงครับ ตามลุ้นไปเรื่อยนะครับ ว่าเราจะมีผลงานขนาดไหนตามชมครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาส่งงานหนังสติ๊กนะครับ นี่นะครับ
เอ๊ะหนูจับด้วย
ผลงานหนังสติ๊กครับ วันนี้เราไปเจอปลา นอกน้ำนะครับน้ำฝนฝนตกนะครับ นี่ครับ อันนี้ ไซส์สวยๆเลยนะครับเรายิงไม่โดนก็เยอะนะครับนี่ครับ ถังแช่ปลาก็ไม่ได้เอาไปนะครับนี่ครับ
โอเอ
ไปประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ยิงไม่ถูกเยอะครับทำปลาหลุดมือตกน้ำอีกตัวใหญ่นะครับ ปลาใหญ่ๆเยอะนะครับ ปลานอกน้ำฝนนะครับ เพียบเลยนะครับนี่ เรายิงได้แค่นี้แหละครับ ปลาเริ่มลงแล้วปลามัน สายแล้วแดดออกมันเริ่มลงมองไม่เห็นนะครับน้ำมันขุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ได้กี่แต้มหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบแต้มนะครับวันนี้ ถ้ายิงถูกหมดก็น่าจะเกือบยี่สิบแต่ยิงไม่ถูกครับ
ทำไมตุ๊กตาตัวนี้มันใหญ่จังเลยอะ
นี่ก็ ผลงาน หนังสติ๊กครับสองชั่วโมงพอได้กินนะครับ ใส่สวยๆเลยนะครับ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ เราจะปรับปรุงคลิปให้มันดีๆขึ้นกว่านี้นะครับ อะไรเร็ว ฝากคลิปไปด้วยนะครับขอบคุณครับ